สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาถึง 1 ใน 20 สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของที่เมืองตรังแล้วนะครับ ผมอยู่ที่บริเวณคริสตจักรตรังนะครับแล้วก็ที่เห็นด้านหลังผมนี้ก็คือ พื้นที่และก็ตัวอาคารที่เป็น สถานที่สำคัญที่มีชื่อว่าวิหารคริสตศาสนานะครับซึ่งมี ลักษณะเป็นโบสถ์สีเหลืองในแบบโกธิก สีเหลืองที่ในแบบนี้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากโบสถ์คริสต์ที่เคยเห็นนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองบนถนนห้วยยอด อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากโรงแรมธรรมรินทนานะครับแล้วก็เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มีอายุมากกว่า100 ปี คุณผู้ชมครับมีอักษรจารึกที่อยู่บริเวณด้านหลังผมนี้ก็คือเขียนว่าวิหารคริสตศาสนาสร้างค.ศ. 1915 คำว่าคริสต ศาสนาอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นนะครับแต่ว่าก็เป็น ภาษาไทยเนี่ยตั้งแต่ในช่วง รัชกาล 4 5 6 ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตัวสะกดเนี่ยหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวอาคารก็จะมี2ชั้นแล้วก็ตัวบริเวณหอระฆังเนี่ยก็อยู่บริเวณชั้น2แต่ว่าเมื่อมีเสียงดังกังวานมากเกินไปเนี่ยก็มีการต่อเติมขึ้นมาบริเวณชั้น3เราจะเห็นได้นะครับว่าชั้น2กับชั้น3เนี่ยลักษณะของการ ก่อสร้าง อาจจะมีการแตกต่างกันคนละยุคคนละสมัยกันแต่ว่าก็กลมกลืนกันได้ดี ตัวหน้าต่างเป็นไม้ สวยงามนะครับตัวบริเวณซุ้ม เป็น ซีเมนต์มีการวางคิ้วเอาไว้อย่างสวยงามเป็นอีกหนึ่งในที่ที่ถ้าหากคุณมีเวลาก็อยากให้มาสัมผัสที่เมืองตรังครับ
คุณผู้ชมครับคริสตจักรตรังนั้นมีอักษรจารึกไว้เหนือบันไดทางเข้าว่าวิหารคริสตศาสนาสร้างค.ศ. 1915 แต่เดิมหอระฆังเป็นเพียงดาดฟ้าที่มีลักษณะคล้ายกับป้อมทหารในสมัยโบราณ หลังจากนั้นมีการปรับปรุงใหม่เนื่องจากระฆังที่อยู่ในหอนั้นดังกึกก้องมากเกินไปจึงมีการเพิ่มชั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ วิหารหลังนี้มีการปรับปรุงซ่อมแซมในปี 1985 และมีการบูรณะใหม่อย่างสมบูรณ์ในปี 2007 จนถึงปัจจุบันครับคริสตจักรในจังหวัดตรังนั้นเริ่มจากบาทหลวงคณะอเมริกันไบเบิลโซไซตี้เข้ามาเป็นคนแรกต่อมาได้มีการก่อตั้งโดยใช้สถานที่โรงพยาบาลทับเที่ยงและตั้งเป็นคริสตจักรแห่งแรกที่ทับเที่ยง ในยุคต้นของการเผยแพร่คริสตชนส่วนใหญ่เป็นชาวเชื้อสายจีนนะครับจึงมีการใช้ภาษาจีนทุกครั้งในการประชุมนมัสการที่โบสถ์จนประมาณปี 2480 การนับถือคริสตศาสนาได้ขยายไปสู่ชาวตรังกลุ่มอื่นๆมากขึ้นจึงมีการใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร
จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าบางคนมาถามว่าที่นี่ทำไมไม่มีรูปของพระแม่มารี ผมก็เลยบอกว่ามาร์ตินลูเทอร์แต่ก่อนเคยอยู่ของศาสนาของคาทอลิกเขาก็เข้าไปในวิหารก็มีเสียงพูดกับมาร์ตินลูเทอร์ว่ามันไม่สามารถช่วยคนจากความบาปได้ พออธิษฐานเสร็จ มาร์ตินออกมาปุ๊บเห็นม่านวิหารแตกเป็นสองส่วนก็เลยได้แยกออกมาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์
คุณผู้ชมครับนี่คือนักเดินทางนะครับตอนนี้เวลา 5:30 นนะครับ ด้านหลังผมนี้ก็คือสถานีรถไฟตรังนะครับไม่ใช่กันตรังสถานีรถไฟตรังอยู่ในตัวเมืองจังหวัดตรังนะครับ ซ้ายมือของผมนี้คือโรงแรมศรีตรัง เป็นโรงแรมเก่าอาคารดูแล้วโบราณมากๆ ใครไปน่านใครไปจังหวัดทั้งหลายก็ย่อมจะมีโรงแรมเก่าๆโรงแรมโบราณ แบบนี้แหละครับขึ้นชื่อดีนะถ้าหากมีเวลาก็อยากจะให้มาพักกันนะครับ เมื่อสักครู่เข้าไปเจอกับเจ้าของโรงแรมบอกว่ายังไม่ได้เปิดจริงจังเพราะว่าเป็นช่วงโควิดแต่ว่าถ้าอยากจะมาก็จองกันมาก่อนได้ก็เปิดให้บริการนะครับ ขณะที่ด้านหน้า ตุ๊กตุ๊ก หัวกบ เป็น character ของที่จังหวัดตรังนะครับสามารถเช่าไปเดินทางเช่าไปท่องเที่ยวแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรทั้งหลายสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นตุ๊กๆในแบบที่เปิดด้านหลัง โล่งไม่ได้เป็นการเข้าด้านข้างสองข้างมีมาตั้งแต่สมัยสงคราม แล้วก็เรียกได้ว่าเชื่อมโยงกับญี่ปุ่นจนมาถึงที่นี่ ความสำคัญก็คือว่ามันยังคงถูกใช้งานที่ตรังอยู่เป็นจำนวนมากที่ตรังเนี่ยลักษณะ เมืองเป็นเหมือนกับการขึ้นขึ้นลงลงเป็นเหมือนฮิลเล็กๆเขาเรียกว่าเป็นควนเพราะฉะนั้นลักษณะการใช้งานของเครื่องในแบบตุ๊กๆเนี่ยจึงตอบโจทย์การใช้งานของเมืองของที่นี่ได้เป็นอย่างดี สีตรังตุ๊กๆอาคารเก่าแก่แถวนี้มากมายธุรกิจยังคงเป็นธุรกิจในแบบ โบราณดั้งเดิมน่าสนใจผมให้ดูครับด้านหน้าร้านนี้เป็นร้านขายของชำ ขายขนมเค้ก ขายของที่ระลึกธรรมดาทั่วๆไป บรรยากาศของความเป็นตรังเนี่ยผมว่ามันมีความคลาสสิกอยู่แล้วก็ มันไม่ได้ถูก สิ่งที่อยู่ มาจากนอกเมืองตรังมาเจือปน ผมมาที่นี่ก็ไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วสมัยก่อนเหมือนเดิมครับ มาทำงานมาบรรยายมาสอนหนังสือ พอไม่ได้ทำงานในลักษณะนั้นแล้วเนี่ยกลับมาอีกทีผมก็มีความรู้สึกว่าตรังยังคล้ายๆกับของเดิมอยู่ ที่เราเห็นทางนู้นครับ เป็นอาคารราชพัสดุมีการตกแต่งมีการทำให้สวยงาม แล้วก็ที่นี่เด็ดที่สุดก็คือ เรื่องของอาหารการกิน ผมอยู่ที่หน้าสถานีและถนนนี้ชื่อว่าถนนสถานี ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเดินไปยัง คือจะพูดถึงว่าร้านอาหารร้านไหนดีที่สุดเจ๋งที่สุดผมตอบไม่ได้จริงครับว่าที่ไหนดีที่ไหนเจ๋ง แต่ละร้านล้วนมี character ที่ แตกต่างกันออกไป ด้านหน้าผมเริ่มที่จะเจอร้านกาแฟที่มีการ ปรับเปลี่ยนมีการตกแต่งให้ทันสมัยมากขึ้นธรรมดาคาเฟ่ โอเค แต่ว่าร้านที่ผมอยากให้ดูเป็นไฮไลท์ของผมในวันนี้ก็คือ ร้านในสไตล์จีนๆที่อยู่มาตั้งแต่ในสมัยเหมือง ในสมัยยุคเหมืองในสมัยยุคยางในสมัยยุคที่ธุรกิจทางใต้เฟื่องฟู มาถึงร้านก็แล้วก็คือร้านซินจิวนี่ครับร้านซินจิว ร้านซินจิวเป็นเหมือนกับเป็นหัวมุมครับเป็นทางผ่านถ้าเกิดคุณต้องการที่จะกินโจ๊ก ซินจิวมีขาย คุณอยากจะกินหัวหมูเจ๊ปู ที่นี่มีขาย คุณอยากที่จะกิน เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูเปื่อยน้ำแดงที่นี่มีขายข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบมีขาย คือแต่ที่เนี้ย คือเป็นเหมือนหัวมุมที่รวมทุกอย่างของความอร่อยเอาไว้เป็นศูนย์อาหารก็ว่าได้ครับแต่ว่า ถามว่าเปิดกี่โมงมีตั้งแต่รอบเช้า รอบเที่ยงรอบค่ำ แล้วก็แต่ละรอบที่เขาเปิดเนี่ยอาหารการกินแต่ละช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันออกไป มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมีหมี่มีเกี๊ยวน้ำด้วยแต่ว่า ส่วนที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดของที่นี่ก็คือ นี่ครับ ปาท่องโก๋ของที่นี่ อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่ากับการบินไทยแต่ว่าใครมาแล้วก็ต้องมานั่ง กินที่นี่กัน ที่นี่ มีติ่มซำด้วย แม้ว่าติ่มซำอาจจะไม่ได้ โดดเด่นแล้วว่าโด่งดังแต่ว่าเมื่อสักครู่ได้ลองชิมลองกินดูแล้วมันก็ถือว่าพอใช้ได้เอาเป็นว่านึกอะไรไม่ออก อยากจะตามหาความพิเศษมากินปาท่องโก๋กับ สังขยาสูตรพิเศษของที่นี่ มากินติ่มซำสูตรเฉพาะของที่นี่แล้วก็นั่ง มาสัมผัสกับบรรยากาศของร้านที่นี่ ที่เนี่ย มี หลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ โต๊ะเก้าอี้ ถ้วยโถโอชามทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนในยุคอดีตแล้วก็สิ่งที่เก๋ก็คือว่าอย่างที่เราบอกครับสังขยา เป็นแบบเฉพาะตัวของเขาที่มีส่วนผสม3อย่างแล้วเขาก็ทำเองใช้การตุ๋น ส่วน ปาท่องโก๋นี่มันแบบ ที่ทอดมานานแล้วนะครับแต่ว่า ยังกรอบอยู่ แล้วก็ไม่ได้กรอบแบบเบาๆนะครับ กรอบแบบมีเนื้ออยู่ข้างในด้วย สิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นความเป็น character ที่นี่ก็คือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในกรุงเทพแบบคุณอาจจะต้องการหาร้านที่ ร้านแบบออนล็อกยุ่น ในแบบที่อยู่ตรงเฉลิมกรุงใช่ไหม คุณอยากจะกินโกปีก็คือมีกาแฟแล้วก็มีนมอยู่ข้างล่าง คุณอยากจะกิน โกปีออ หรือว่ากาแฟที่ไม่ได้มีนมแต่คุณอยากจะกินกาแฟที่ผสมชาที่นี่ก็มี ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นก็คือว่าที่นี่ไม่มีกระดาษทิชชู่นะ แต่ก็มีกระดาษแบบนี้ กระดาษแบบนี้คือถ้าเป็นร้านอาหาร ในสไตล์เนี้ยตั้งแต่เมื่อก่อนก็คือว่า เขาเอาไว้ใช้ในการ ห่อหมูย่างกินแล้วก็บางทีก็คือว่าเวลาฟังวิทยุ มีประกาศราคายงราคายาง รายวันเนี่ยเขาก็จดใส่กระดาษตรงนี้ ที่นี่ยังมีป้ายยังมีอะไรอยู่เลย แล้วก็อันเนี้ยใช้เป็นทั้ง จับหมู เช็ดมือเช็ดปาก จดราคายางได้ด้วยคือมันยังมีกลิ่นอายของความคลาสสิกอยู่และถ้าเกิดใครอยากจะดูวิธีการในการชงชาชงกาแฟของเขา ก็คงจะเหมือนสมัยที่ผมยังเด็กๆอยู่ก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นถุงแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปแบบนั้นเอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำให้มากับซินจิวครับ
ซินจิวคือร้านอาหารโบราณอายุกว่า 50 ปีครับ มีลักษณะก็คือจะเปิด 3 รอบ รอบเช้า รอบเที่ยง รอบเย็น แต่ละรอบนั้นจะขายอาหารที่ไม่เหมือนกัน รอบที่เรามานี้ก็คือรอบเช้า จึงมีการสั่งโกปีและที่คนตรังนิยมมากๆก็คือรับประทานกับหมูย่าง โกปีก็คือกาแฟโบราณที่ใส่นมข้นหวานไว้ก้นถ้วย อยากจะรับประทานหวานแค่ไหนก็คนขึ้นมาเท่าที่ต้องการนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็นว่าน้ำจิ้มของจังหวัดตรังนั้นจะเป็นสีแดงๆใช้แทนซอสเปรี้ยวส่วนสังขยานั้นจะไม่ปรุงแต่งมากเหมือนกับที่อื่นๆครับ
ถามหน่อยให้ความรู้หน่อยครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ส้มเจี้ยง
ส้มเจื้องคืออะไรครับ
ก็เราจะมาผสม ใส่พริก ใส่น้ำส้มไอ้พริกมันดองมาแล้ว พริกเขาจะดองมา
กินแทงจิ๊กโฉวอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสังขยาของที่นี่มันแตกต่างจากสังขยาที่อื่นยังไงครับ
ที่นี่จะใส่3อย่าง
มีอะไรบ้างครับ
มีกะทิมีน้ำตาลแล้วก็มีไข่
โอ
จะไม่ใส่สารกันบูดอะไรใช้วิธีตุ๋น3
้
ชั่วโมง ตุ๋นในถัง
ยังอร่อยออกมาอย่างนี้สู้การบินไทยได้ไหมครับ
โอ้ยังไม่ได้ชิมเลย
โอ้
อยากไปชิมเหมือนกันแต่เห็นข้างในเขา หนานะ แล้วมันเด้งดึงเด้งดึง
แต่ของเรากรอบแน่นอน
<laughs> แต่ข้างนอกเขาสวยนะ ข้างนอกก็สวยใช้ได้
ครับขอบคุณครับ
น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อย
คุณผู้ชมครับในเมืองตรังอาจจะไม่ได้มีศาลเจ้าใหญ่มากมายเหมือนกับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ว่าหนึ่งในศาลเจ้าที่มีผู้คนเคารพศรัทธาก็คือศาลเจ้าพ่อเสือที่อยู่ในตัวเมืองซึ่งวันนี้เป็นช่วงเวลาที่กำลังเตรียมความพร้อมก่อนถึงเทศกาลถือศีลกินผักซึ่งตรังก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีชื่อเสียงกับเทศกาลนี้ซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ ฟ้าเริ่มมืดลงแล้วนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะไปหาของอร่อยรับประทานเพิ่มเติมอีกหนึ่งมื้อผมอยากจะมีโอกาสได้ให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับร้านกินดีอยู่ดีซึ่งขายสินค้าหัตถกรรมและสินค้าทางเลือกอื่นๆซึ่งร้านลักษณะนี้ในเมืองหลายพื้นที่น่าจะหาได้ยากมากขึ้นนะครับร้านนี้ต้อนรับเราด้วยความเป็นกันเองและก็มีสินค้าหลากหลายอย่างที่พอจะซื้อเอาไว้ได้อย่างไม่เคอะเขินครับ ก่อนที่จะถึงจุดหมาย ผมได้มีโอกาสได้เจอร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งแล้วก็ได้เจอร้านที่เรียกได้ว่ามีความคล้ายคลึงกับความเป็นญี่ปุ่นอย่างมากเพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่มีขายของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆซึ่งเราสามารถที่จะนั่งแล้วก็เลือกซื้อสินค้าจะว่าไปแล้วที่จังหวัดตรังเริ่มมีอะไรที่คล้ายๆกับเมืองท่องเที่ยวมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วล่ะครับใครที่ชอบเสน่ห์จังหวัดตรังอยากจะให้รีบมาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวกระแสหลักวันนี้นักเดินทางลากันไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Facebook T Partner กระเป๋าสุดสตรอง Line @Strong Luggage สนับสนุนโดย Wi-Fi และซิมการ์ดทั่วโลกกับ Easy Pocket Wi-Fi Facebook Line @Easy Pocket Wi-Fi
สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express